และท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่านครับ เมื่อสักครู่ท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติได้สอบถามเรื่อง กฎหมาย ของไทย พี บี เอส เนี่ยกำหนด ตัวรายได้บำรุงองค์การไว้สูงสุดเนี่ยไม่เกิน สองพัน ล้านบาท ทำไมงบการเงินเนี่ยถึงจะมีถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับ เอ่อ เวลาที่ทางกรมสรรพสามิตเนี่ยส่งรายได้เข้ามาให้กับไทย พี บี เอส เนี่ย จะใช้ปีงบประมาณคือเริ่มตั้งแต่ หนึ่งตุลาคมไปจนถึงกันยายน พอครบ สองพัน ปุ๊บทาง กรมสรรพสามิตนี่เขาก็จะหยุดส่งรายได้ให้กับไทย พี บี เอส แต่ว่าพอ งบการเงินของไทย พี บี เอส เนี่ย จะเริ่ม หนึ่งมกราคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวา เพราะฉะนั้นระยะเวลามันจะเหลื่อมกัน นะฮะ พอเอามารวมกันในระหว่าง ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมของแต่ละปีแล้วเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่เราได้รับมาในแต่ละเดือนมันข้ามข้ามปีกันถ้าคิดจากของกรมสรรพกรมสรรพสามิตนะฮะ จึงเป็นที่มาของรายได้ดูเหมือนกับว่าได้เกินมาหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าล้านจริงๆแล้วได้ สองพัน เท่าเดิมครับผมขอบคุณครับ